คำแรกก็ฟินนะคะ อร่อย
อืมขอบคุณครับ คือ
คือ
ตัววัตถุดิบอะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือว่าผักทุกอย่างเนี่ยเราจะคัด คุณภาพที่ดีที่สุดในท้องตลาดนะครับ มาจากมือ
อร่อยจริงๆค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า นั่นเนี่ยชอบทานนะคะก็จะเที่ยวได้เข้าออกร้านโน้นร้านนี้ไปทั่วการที่มีการคลุกไข่ลงไปในข้าวเนี่ยค่ะมันช่วยให้รสชาติมันกลมกล่อมมากขึ้นนะคะแล้วก็ยังมีเมนูอื่นอีกนะคะที่ต้องลองอยากดูอันนั้นนะคะสลัด
ครับผมอันนี้จะเป็นสลัดเต้าหู้
ค่ะ
ของโคคาบุครับ
ค่ะ นะคะก็เมนูนี้เนี่ยนั่นเชื่อว่าคุณสาวๆหลายคนนะคะที่กลัวอ้วนบอกว่าขอทานสลัดได้หรือเปล่า อันนี้ต้องคนหรือเปล่าคะเนี่ย
อันนี้ไม่ต้องคนครับ
ไม่ต้องคนนะคะ
ครับผม อันนี้เต้าหู้จะเป็นเต้าหู้เป็นเต้าหู้คีนุครับของญี่ปุ่น
เอาละนะ เต้าหู้คินุ
ครับผม
เต้าหู้คินุค่ะ อุ๊ย เต้าหู้ขาด
อืม
ทานแล้วนะคะ เต้าหู้คินุ ไม่เหมือนเต้าหู้ไทยค่ะ
อืมครับ
ไม่เหมือนค่ะคุณผู้ชมรสชาติจะเหมือนกับทานขนมหวานเหมือนกับคัสตาร์ดที่แข็งกว่านั้นหน่อยนึงอะค่ะ อร่อยจริงๆแล้วก็น้ำสลัดที่บอก
ครับ
ต้องอีกคำต้องชิมรสชาติน้ำสลัดค่ะเห็นบอกว่าสูตรเฉพาะของโคคาบุเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ
อืมขอบคุณครับ
นี่ถ้าเกิดว่ากินหมดทุกจานนี้นะว่า เดินไม่ไหวอะค่ะคุณผู้ชมก็ยังมีอีกเมนูนะคะก็มีข้าวหน้าเนื้อตุ๋นใช่ไหมคะรวมไปถึงปลาสไปซี่
ครับผม ครับ
ค่ะอ๋อยังมีอีกเมนูก็คือข้าวผัดกระเทียมด้วย
ข้าวผัดกระเทียมครับ
อันนี้ก็จะกินทุกอย่างจริงๆอะนะ ปลาสไปซี่นี่มันจะเผ็ดมากไหมอะคะ
รสชาติก็คือเราจะเน้นว่าถูกปากกับคนไทยโดยที่ว่ายังทิ้งกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นอยู่ครับ ก็คือรสชาติอาจจะจัดนิดนึงที่ว่าจัดกว่าที่คนญี่ปุ่นทานกัน
ค่ะ
แต่ว่าส่วนผสมอื่นๆรสชาติอื่นๆยังเหมือนของ ญี่ปุ่น ปลาเนื้อปลาตัวนี้จะเป็นเนื้อปลาดอรี่นะครับก็คือปลาดอรี่เนี่ยจริงๆเราจะมีหลายเกรด
อ๋อ ค่ะ
นะครับก็จะมีสีออก ขาวเลยสีออกเหลืองเลยแล้วก็สีออกอมชมพู
อืม
นะครับของเราก็จะคัดปลาดอรี่ที่มีออกอมชมพูนิดๆเพราะว่าจะเป็นเกรดที่ดีที่สุดนะครับ
อ๋อก็นึกไปว่ามันจะต้องขาวอย่างเดียวไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ครับ
เอาแล้วนะคะ ตอนแรกนะคะใจนั่นกลัวเพราะเป็นคนปกติไม่ค่อยทานเผ็ดเห็นสีแดงแล้วก็เผ็ดแน่ๆจานนี้ก็เลยเอาไว้ทีหลัง ไม่เผ็ดค่ะคุณผู้ชมอร่อยค่ะจานนี้
ครับขอบคุณครับ
ค่ะคือจานแรกที่บอกว่าเอาไข่ไปคลุกแล้วรู้สึกว่ามันกลมกล่อมใช่ไหมคะก็
ครับผม
ตอนนี้รู้สึกว่าไอ้ไข่นั้นน่ะมันไม่ได้จำเป็นกับทุกจาน
ครับ แล้วแต่คนชอบ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้สึกว่าจานนี้อยากจะใส่ไข่ด้วยใส่ได้หรือเปล่าคะ
ใส่ได้เช่นกันครับ
นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่บอกว่าดิฉันหรือว่ากระผมเนี่ยก็เป็นสาวกชีสเหมือนกันนะคะได้เลยค่ะร้านโคคาบุแห่งนี้นะคะไม่ได้มีเฉพาะอาหารญี่ปุ่นที่ไม่ได้ขาดชีสอะไรไปมาได้นะคะมาแล้วก็สั่งเลยบอกว่าเพิ่มชีสแถมยังเป็นชีสที่ดีต่อสุขภาพด้วย นะคะก็หลากหลายเมนูจริงๆค่ะที่ได้ชิมกันไปนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมค่ะเมนูของทางร้านเนี่ยยังไม่ได้หมดแค่นี้นะคะยังมีอีกหลายเมนูเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลอย่างปลานะคะทำอย่างอื่นก็ได้เนื้อกับหมูอย่างอื่นได้หมดเลยนะคะก็ขอให้แวะเวียนกันมาค่ะที่ร้านโคคาบุแห่งนี้อยากจะให้ฝากกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ได้ครับร้านโคคาบุของเรานะครับก็อยู่ที่ ธัญญาช้อปปิ้งพาร์คนะครับถนนศรีนครินทร์ครับอยู่ชั้น G นะครับผมขึ้นมาก็สังเกตร้านได้ไม่ยากครับผมอยู่ตรงกลางเลยครับ ครับยังไงก็ฝากมาด้วยนะครับกับทางร้านก็คือถ้าผู้ชมท่านไหนต้องการชิมข้าวหน้าเนื้อหรือว่าข้าวหน้าอาหารญี่ปุ่น ที่ว่ามีรสชาติแท้ๆนะครับแล้วก็เป็นสูตรพิเศษก็ยินดีทุกท่านครับ
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมนึกถึงร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวหน้าอะไรต่างๆให้นึกถึงโคคาบุแล้วก็พี่
เป็กครับผม
เป๊กนะคะพี่เป๊กและร้านโคคาบุค่ะรอคุณผู้ชมอยู่ที่ห้างธัญญะช้อปปิ้งพาร์คแห่งนี้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมรับประทานกันก่อนเต็มที่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะพากันไปช็อปกันบ้างชิลละชิมละยังขาดช็อปขาดไม่ได้ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ทานกันให้อิ่มก่อนนะคะ
ครับ
แต่สำหรับในช่วงเมนูลาบ11วันนี้ เขาจะมีเมนูอร่อยอร่อยอะไรมาแนะนำนะคะ ส่วนจะเด็ดและก็น่าชิมสักแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในเมนูลาบ11 ค่ะ วันนี้พัดและกุ๊กชัยมีเมนูมานำเสนอท่านผู้ชม เป็นเมนูสตอผัดกะปิกุ้งสดค่ะ เรามาดูส่วนผสมของเมนูสตอผัดกะปิกุ้งสดกันเลยนะคะ อันดับแรก กระเทียม พริกขี้หนู กะปิ น้ำซุป กุ้งสด สตอ น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เรามาลงมือทำสตอผัดกะปิกุ้งสดกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็นำกระทะตั้งเตาให้ร้อน แล้วก็ตามด้วยน้ำมันค่ะ เทน้ำมันลงไปในกระทะที่เราเตรียมไว้ร้อนๆนะคะ จากนั้นเราก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ เทกระเทียมลงไปเลย แล้วเราก็ผัดให้กระเทียมหอมนิดนึง และตามด้วยพริกขี้หนูค่ะ แล้วเราก็มาคลุกเคล้าระหว่างพริกขี้หนูกับกระเทียมให้หอมนะคะ จากนั้นเราก็ตามด้วยกะปิค่ะ เราก็ ผัดกะปิให้มีกลิ่นหอมนิดนึง ผัดไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ากะปิจะเข้าที่ เป็นเมนู รสจัดนิดนึง สำหรับท่านที่ชอบทานอาหารรสจัด แล้วเราก็ตามด้วยน้ำซุปค่ะ ใส่น้ำซุปลงไปเล็กน้อย แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยกุ้งสดค่ะ นำกุ้งสดลงไปผัดเลย ผัดกุ้งสดให้สุกนะคะผัดให้เข้ากัน ผัดไปเรื่อยๆจนกว่ากุ้งจะ สุก แล้วเราก็จะตามด้วยสตอค่ะ นำสตอลงไปผัดพร้อมกับกุ้ง ตอนนี้สีสัน และกลิ่นของกะปิ แรงมาก ผัดไปเรื่อยๆนะคะจนกว่า ตัวกุ้งจะเข้าที่แล้วก็สตอสุก แล้วเราก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะนำน้ำมันหอยเทลงไปในกระทะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คนเข้าไป คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันแล้วเราก็จะ เติมความหวานลงไปนิดนึงเพื่อตัดความเค็มจากน้ำมันหอย แล้วเราก็จะมาคลุกให้เข้ากันค่ะ เมนูของเรา วันนี้นำมาให้ผู้ชม ได้รับชมกันนี่เป็นเมนูที่ไม่ยากเลย สามารถทำกันได้ที่บ้านง่ายๆ เราตอนนี้เราผัดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำลงใส่จานที่เราเตรียมไว้ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ ตอนนี้สีสันสตอของเรานี่เขียวน่าทานมากเลยทีเดียว เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูสตอผัดกะปิใส่กุ้งของเรา น่าทานไหมคะ เมนูนี้เป็นเมนูหนึ่งที่อยู่ในเมนูของลาบ11นะคะท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะลองมาแวะชิม เชิญเข้ามาได้ที่ร้านลาบ11ราชพฤกษ์นะคะ ครั้งหน้าพัดและกุ๊กชัยมีเมนูอะไรมานำเสนอท่านผู้ชมอีกอย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะวันนี้พัดและกุ๊กชัยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะอิ่มมากเลยนะคะสำหรับมื้อเมื่อสักครู่เนี่ยก็เลยแบบพยายามเดินตัวงอๆอร่อยจริงๆค่ะแล้วถ้าเกิดว่าทานเยอะอย่างเงี้ยมันก็ต้องอ้วนสิคะนั่นว่าเราต้องพยายามหาตัวช่วยแล้วค่ะสาวๆสมัยนี้ก็ไม่ปล่อยให้อะไรอ้วนออกมาแล้วนะคะ ว่าแต่ว่าร้านนี้ค่ะเบลล่าบายนัชชา หน้าร้านสวยขนาดนี้เจ้าของร้านต้องสวยแน่เลยนะคะนั่นว่าเขาจะต้องมีหนทางในการช่วยให้เราไม่กลายเป็นผู้หญิงอ้วนค่ะ ไปกันเถอะค่ะคุณผู้ชมค่ะรู้สึกว่าเมื่อสักครู่เนี่ยนึ่งจะอ่านชื่อร้านผิดไปนะคะก็ทำไงได้คะตกภาษาอังกฤษตั้งแต่ประถมต้นแล้วค่ะเดี๋ยวนะคะต้องถามกับที่ร้านเขาว่าตกลงแล้วชื่อร้านเนี่ยชื่อร้านอะไรนะคะ
ชื่อเบลล่า by นาตาชานะคะ
เบลล่าบายนาตาชานะคะเจ้าของร้านสวยขนาดนี้ค่ะของในร้านนี่ก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะสงสัยนั่นต้องขอคำแนะนำเลยค่ะที่ร้านเนี่ยค่ะเบลล่าบายนาตาชามีอะไรแนะนำจะเป็นตัวช่วยไหมคะ
เป็น นะคะ เป็นยาขายรู้สึกว่าจะเป็นตัวเดียวนะคะที่ออกเป็นผลิตภัณฑ์
อ๋อ
ไลโป8นะคะตัวนี้เป็นสารสกัดจาก
ค่ะ
ผลกล้วยแขกนะคะที่ผ่านอย.แล้วก็ช่วยรักษาไขมัน
อืม ค่ะ
ทานภายในวันละ
โอ้
2 เม็ดนะคะ
นะคะขอหยิบดูหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะสงสัยว่าเราจะมีทางออกแห่งชีวิตกันแล้วค่ะเพราะว่าเมื่อสักครู่เราไปชิลนะคะไปชิมละมาช็อปค่ะเราต้องดูแลตัวเองนะคะไลโป8เนี่ยนะคะทานเข้าไปนี่ก็จะสวยเหมือนเจ้าของร้านไหมคะ
จะช่วยดักจับไขมันนะคะเวลาเราทานของทอดหรือว่าอะไรที่เป็นไขมันเยอะๆค่ะตัวนี้จะช่วยได้
อืม อืม อืมนะคะทานแล้วก็จะหุ่นดีเหมือนกับเจ้าของร้านเนี่ยแหละค่ะแต่นั่นแอบสังเกตเห็นนะคะคุณผู้ชมนอกจากผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดูแลเรื่องรูปร่างยังมีเรื่องผิวพรรณอีกสวยอย่างนี้เนี่ยต้องมีที่มาค่ะทำยังไงผิวถึงสวยแบบนี้ล่ะคะ
ส่วนมากจะเป็น หนึ่งก็คือออกกำลังกายนะคะสองก็คือทานพวกคอลลาเจนบ้าง
อืม อ๋อมีคอลลาเจนด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะมีค่ะคอลลาเจนมีหลากหลายยี่ห้อนะคะในท้องตลาดทั่วไป
อ๋อ ค่ะ เหรอคะแล้วยี่ห้อคอลลี่ไหมคะเห็นเขียนว่าสินค้าใหม่นี่คืออะไรเหรอคะ
ใช่ค่ะ คอลลิพัทนี่จะมีมานานแล้วนะคะแต่ว่าถ้าจะเป็นที่ตลาด กำลังเป็นที่นิยมจะเป็นยี่ห้อยูแม็กค่ะเพราะว่าพวก
ยูแม็ก
ใช่ค่ะจะไม่ได้มีแค่คอลลาเจนอย่างเดียวจะมีเปปไทด์แล้วก็จะมีสารสกัดอื่นๆที่เป็นสารอาหารนะคะที่ให้คุณประโยชน์
อืม